ตลาดนัดเช้าวันพุธทุกวันพุธ ตลาดนัดหนองผือ
มีหลายอย่างหลายแนวครับ
หลายอย่างหลายแนวครับ หมากไม้ผลไม้หมาก ฟักทองหมากอื้อ
สุกก็มีเนาะ
เผือก
แซ่บๆเลยแต่มันหวานมันหุ่งยังเป็นแนว
โอ้ หมากม่วงเนาะ หมากม่วงหน่วยบักใหญ่เลย
หน้านี้ยังมีม่วงอยู่เนาะ
มีเด้เบิดปีเด้บักม่วง สมัยนี้เนาะ เป็นเบิดปีบักม่วง
แวะมาเลยครับอยู่หนองผือครับ
เออ
โอ้ลูก
ตลาด
เออตลาดหนองผือทางเขา
20 ขึ้นหน่วยใหญ่ ลูก20ขึ้นหน่วยใหญ่
40 บาทครับไปทับทิมเด้อสีแดงเด้อไทยเมือง้
40 บ่ โอ
โอ
ครับ
้
โหมี40 อยู่เนาะ
ส้มโอ ทับทิมว่าซั่น
ทับทิม
โอ้นี่เด้นี่เด้
ใหญ่
หน่วยละ40บาทโอ้โหบักใหญ่เนาะบ่แม่นบักบาน ปาด
ลูกเดียวพอเลยนะ
ครับ ทางพี่ก็หน่วยละ10บาท
ตั้งเหมือนมาอีกแล้ว ฝนมันเศร้าตกล่ะ
เอา
เอายานมันตก
อ๋อกั้งรัดไว้
ตั้งไว้ก่อน
กั้งไล่มันเดี๋ยวมันสิมาตก <laughs> โอ้ยหัวหน้าเราก็ขายหยังมีหมากเนาะ ปูนา อ๋อ ปูนาปูนาปูนาลงลีเนาะ
ใส่ตุ่มค่ะ
ใส่ตุ้ม
ค่ะ
ถุงละจักบาทล่ะแนวนี้
ถุงละ 20
20โอ้โธ่บักใหญ่เลย
แบบใหม่ๆก็ได้สดๆ
ถุงบักใหญ่เออ
ปูใส่ตุ่มบ้านเฮา
ก็ได้
เออ
นี่ล่ะ
โอ้ ปูนาว่าซั่นเราใส่ตุ่ม อืม แม่นว่าลาบ มื้อนั้นเขาเอามาขายลาบแซ่บๆจังว่า
อ๋อ
หมักถั่วดิน
หมดพอดีเลยยายอย่าว่าต่อเถอะเอา
หอมแห้งว่าซั่นหอมแบงนี่เนาะแนวนี้เนาะ เอาไปปลูกได้หอมแบง
โอ้ยเกือบลืมยาย
อืม
ผมแหละเกือบลืม
<laughs>
เออ
ขายอิหยัง
ชะอม
ชะอม
มันไม่เน่านะยาย
โอ้ยชะอมหอมหอมหอมเลยขิว
เวลาปลูกแล้วตัด
หอมเนาะ
เอาละเออนี่ปลาละหวานปลาคอ
<laughs> ปลาหยังปลาข่อ
ปลาคอลงดีบ่
ปลาข่อลงลีนะแนวนี้
เราก็จะลองเอาไป
เรียกมะม่วงแผ่นมักกินมะม่วงแผ่น
เฮ้ย บักม่วงแผ่น
เห็นที่มันว่างอยู่ก็เลยว่าจะ
ยังมีอยู่เลย
ม่วงแผ่นม่วงก้อ ว่าซั่น โอ้ผักชีช้างว่าซั่น
อิหยังอัน โอ้สม ฮะ
สมนังงัว
โอ้สมนางงัว โอ้
ตีนงัว
โอ้
ส้มตีนงัว
สมตีนงัว เออเคยไปเห็นอยู่ชนุมาน
ตีนหนัง
สมตีนงัว
โอ้ตีนหนัง
หนัง
อันเฮ็ดบดได้นี่ บ่
อืม
มันเริ่มออกแล้วเฮ็ดบด
ส้มตีนวัวว่าซั่น
เป็นแนวใดแล้วบ่เคยกิน
บ่เคยคือกัน
แซ่บเนาะ
แซ่บแล้วว่ะ ก็สิแซ่บคือว่าแหละเนาะ แต่ว่าเราบ่ทันเคยกินโอ้อันนี้ออนซอนเด้
หวายบ่
เออ
หวายหวาย
มีแต่ออนซอนแนวเราเฮ็ดแกงกินเองบ่เป็นแฮะ แกงใส่กันก็ได้เนาะเนี่ยกับเห็ดปูเห็ดบดเนาะ จานจักบาทล่ะแม่แนวนี้
จานละ50 บาท
เอ๊ะมันเห็ดปลูกหรือเห็ดอันธรรมชาติ
เฮ็ดปลูก
บ่ โอ้พี่น้องเห็ดปลูกเนาะยามนี้ โอ้ แม่นดอกงามก็สิคืออยู่เห็ดปลูก แต่ว่าจักหน่อยเห็ดธรรมชาติก็ออกเนาะ
แม่น
ใกล้สิถึงยามมันแล้วจักหน่อยหมอกลงนี่ก็ออกสนั่นล่ะ
มันมีหมอก หมอกลงเด้
เออพุ่นล่ะฝั่งลาวออกดีขนาด
แม่น
ขอนป่าเขาหลายป่าเขาหลายแถวนั้น ไปย่างเลาะครับพี่น้องเบิ่งข้างในก่อน โอ้หมากไม้ผักนางอ่างหญ้าหลายอย่างหลายแนว บักพริกบักพาย เห็ดตัวนั้น แครอทก็มีตอนนี้ โอ้โหผักหลายแนวตัวนี้ ผักชีผัก คะน้าผักบุ้งผักหอม
ไปแล้วสิไอ้อุ้มเราก็ไม่ยอมหรอก
ปลาซิวอ้าวว่าซั่น
อันนี้
ขีด 15 บาท
50 บาทขีดละ15ค่ะขาย50ครึ่งโล75โลละ150
โลละ150ปลาซิวอ้าวว่าซั่นปลาซิวเขื่อนนี่เนาะ โอ้หัวปลาบึก
ปลาบึกปลาตอง
หัวปลาบึกปลาตองกายจักว่าปลาหยังนี่แม่นี่
อันนี้ปลาแม่นกเขาไปกำจ้า
ปลาแม่นกเขา
แม่
โอ้จังว่าเฮ็ด
ปลาซิวขาวจ้ะค่ะ
เป็นเกล็ดจั่งใดเนาะ ปลาอีก่ำน้อยว่าซั่น
ปลาหน่อยปลาใหญ่
ปลา
ขาย
นกเขา ปลาตองกายปลาบึก
มันจังพอดีหมก3 ขีดกว่า
<laughs> โอ้ย
ตัวใหญ่ไปปิ้งไปหมกแซ่บ
หัวใหญ่ๆแนวนี้เอาไปปิ้งก็ดีเนาะ
ปิ้งได้หมกหม้อได้จ้า
แม่น เอาไปปิ้งก็ได้ ผมมีเตาอบอบโลดล่ะบ่ต้องใส่หีบ เออ
เลยมีเตาอบก็โอ้
ปลานกเขาเท่านี้ปลานกเขาน้อย
บาทจ้า
30 บาท ถุงหนึ่ง เอ้า ทางพี่เราก็กำลังขึ้นเตา กำลังขึ้นเตาว่าซั่น ปิ้ง หยังก็ส้มปลาตองเนาะ
เอาไว้รถ
ส้มปลาตองปิ้งหมู
เปิดท้ายดำๆน่ะ
ไม้ละ7 บาท3ไม้20มีข้าวเหนียว มีแบบปิ้งบ่ปิ้ง ส้มปลาตองว่าซั่น แซ่บๆเลยว่าซั่น
กุ้งเลี้ยงครับ
โอ้ย ผลมาเป็นอันนั้นเลย มาเป็นเขาเอิ้นหยังไง ใหม่ๆสดๆเลยโป๊ดกุ้งเลี้ยง เขาเอิ้นกุ้งหยังครับนี่
เป็นกุ้งก้ามกรามครับกุ้งแม่น้ำ
กุ้งก้ามกรามโอ้ย
มีเนื้อมีเนื้อมี
แบบกินกับข้าว
ไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อเอ้า
หมู ค่ะมีเนื้อมีอันนั้นหมูยอ
ห่อละ 5 บาทครับผม
หมูยอ
ตัวนี้ห่อละ5
หมูยออุบลค่ะ
บาทครับผม
เนาะ
เออ เพิ่นมาแปลกกว่าหมู่
มาเป็นกอดแน่
เป็นก้อนแนวนี้เป็นลูกเต๋า
แซ่บเลยครับ
แบบนี้มากค่ะ
โอ้เต๋าละจักบาทล่ะครับนี่
3 5 3 แผ่นร้อยครับผม
35 3 อันร้อยค่ะ
35
ตัวนี้ประมาณเครื่องโลเนี่ย50 บาทครับผม
โอ้
แซ่บครับผมเนื้อเดียวกับห่อตอง แต่ว่าเราไม่ห่อตองจะได้เนื้อเยอะๆขึ้นนะครับ
โอ้ครับๆๆแปลกดีแปลกดีบ่คือหมู่
แล้วรสชาติอร่อย
แปลกดี
ไส้กรอก
ก้อนละ 35 ก้อน
ห่อละ 5 บาท
มีเนื้อ
ใหญ่ก็
ลูกละ5 บาท
มีหมูอันใหญ่นี่50ครึ่งโลค่ะ
50 บาทโอ้
แบบครึ่งโล
โอ้ครับ
อร่อยนะครับผม
ไส้กรอกก็มีไส้กรอกโอ้
โอ้ไส้กรอกเนื้อ
ย
ครับผม
ไส้กรอกเนื้อไส้กรอกหมู
มีเนื้อมีหมู
ลูกละ5 บาทครับผม
กินอันเดียวนี่ก็อิ่ม
แอน
เป็นข้อละ5 บาทว่าซั่น
ครับผม เป็นราคากึ่งทรงไปเลยนะครับ
เป็นราคาส่ง้ค่ะ
โอ
ไส้กรอกอุบล
ขายปลีกราคาส่ง
เออ เออ
ขายปลีกบ่แม่นขายปลีกเนาะครับเนาะ
ขายปลีกกอล่อสระเออ บ่แม่นปีกเดี๋ยวสิไปว่าปีกไก่ปีกนก
บ่แม่นปลีก
ปีกไก่ปีกไม้
<laughs> โอ้ยพู้นน่ะเออ
ปลีกปลีก
เจ้าเก่าเจ้าเก่า ปิ้งไก่แซ่บบรรลือโลกมื้อนี้โอ้โฮขึ้นเตาหลายขนาดเลย อาญะว่าซั่น มีปิ้งขาปิ้งปีกปิ้งเครื่องใน ปิ้งไก่แซ่บบรรลือโลกว่าซั่น ทั้งพี่แผนกขายเพิ่น ปิ้งไก่แซ่บบรรลือโลกบ่ได้มา บ่ได้เห็นกันนานหลายอันนั้นนะ เพิ่งมาพ้อเพิ่น <chuckles>
ผลมาลัยคนนี้
เอออ้าวฝนตกตอนใดคือมาอันนั้นแต่เช้าเนาะ อ๋อปิ้งไก่แซ่บบรรลือโลก
หลาดหนาคน
โอ้ยข้อยเอาอันข้าวเจ้าแหน่ สองอันกับ ขาหนึ่ง ขาปิ้งร้อนๆตัวใดขาร้อนๆบ่หยังดอกซื้อไว้เดี๋ยวมันสิเบิดก่อน เพิ่นขายดีหลาย
มาซื้อไว้แล้วบ่เดี๋ยวนี้
ซื้อไว้แล้วเนาะเออเอาขาใหม่ๆร้อนๆตัวใด เออจักบาทแหม ซื้อไว้ตัวมันสิเบิด
ไปใหม่ๆ
เห็นบ่มาสุดก่อนเหลือแต่ขาไก่บ่มีข้าว
ตับตับใหญ่อยู่
ซื้อปิ้งไก่แถมไม้หีบ
เอาจ่ายแล้วบ่
ฮะ
จ่ายยัง
โอ้ยพอจ่ายแล้วบ่ฮึ เออนั่นเจ้าได้มาซอยข้อยงง <laughs> ข้อยแฮ่งหลงอยู่ <chuckles> ปิ้งไก่ว่าซั่นซื้อปิ้งแถมหีบ จักหน่อยเพิ่นสิจัดรายการโปรโมชัน
เดี๋ยวจะมากินโปรโมชั่น
เออเออ เออบ่แล้วเอาไม้หีบมาชิงโชค ไปเลาะเบิ่งพี่ ของแซ่บเฮาของหวานเจ้า อันนี้ก็ ขนมครกแซ่บบรรลือโลกคือกันข้างกันกับปิ้งไก่แซ่บบรรลือโลก ให้ฉายาเพิ่นไปเบิดทุนเหียบดอกข้อยก็ได้ <laughs> แซ่บอีหลีครับแซ่บอีหลีอันขนมครกเพิ่นนี่
ขอบคุณมากมาย
กินอิ่มพักเขาเลยแหล้ว
เออ
เพราะว่ากินข้าว
มันมีหลายหน้าเด้ หน้าข้าวโพดหน้ามันหน้าอิหยังอีกบ่ล่ะ <chuckles>
หาได้ มันหนังนาบ่ทาแป้ง
หน้า
ข้าวโพด
เออ
ฟักทองมันม่วงแล้วก็ต้นหอมค่ะ
เออ เออพู้น
มีหลายอะเนาะหลายอย่าง
อืม แม่น
ชอบแบบใด เลือกได้
เออ แซ่บหวานนัว หอมมัน
หอมอะไรยืนนี่ก็ได้
โอ้ครบรส เข้มพร้อม <chuckles> นัวกับเค็มอันเดียวกันเนาะ พู้นน่ะ ขายดีขายดี ขนมครกแซ่บบรรลือโลกว่าซั่น
หน่อย
แม่น
กล่องละ9 บาทด้วยจ้า
ปลาหน้าเฮ็ด
บักขามกับตะไคร้
เอามะขามกับตะไคร้น่ะก็10 บาทจ้า
อันกองใส่แนวนี้แสดงว่าเอาไปตำใส่กันนิดหน่อยเนาะแม่น
แม่นต้ม
ต้มบ่โอ
ก็ได้ตำก็ได้ต้มใส่ปลาใส่ปลา
๊ยเนาะ ต้มเนาะ
โอ้
ผมล่ะคิดว่าแต่เอาไปตำใส่กันเอาไปต้ม
บอกคือบ่ออก แต่ว่าบ่ได้พักกันแยก
ต้มกบพอดีเลยเนาะ
มันบ่ได้แต่พักกันแยกบ่ได้ไปเก็บ
เออ
ว่าได้ครบเนาะ
กองละ10 บาทเท่านั้นหั่น
แม่นมีส้มมีตะไคร้มีข่าไปต้มกบแล้ววะเหลือแต่ผักกะแยงบ่ทันได้มีแถม
แม่น
จัดให้ครบเลยเนาะ
เออ
ขาดแต่ผักกะแยงอย่างเดียว
อันนี้ไม้กวาดเฮ็ดเองบ่แม่นี่
ไม้กวาดคันละ 50 บาทจ้าไม้กวาดเป้งบ้านเฮาเด้
เออ บ่ แม่นบ่
จ้ากวาดใช้กับแปลนหั่นจ้า
เพิ่นเฮ็ดเองบ่แนวนี้นะ
จ้าแม่ใหญ่เฮ็ดอยู่เฮือน
โอ้ยายนี่บ่เฮ็ด
ย่าอยู่เฮือนเฮ็ด
โอ้ยายอยู่เรือนเฮ็ดพุ่นทั้งเพิ่นเอามาหลายอันอยู่ทั้งหลังก็มีเฮ็ด
จ้า เอามาหลายอันอยู่เอามา 10 อัน
คันละ 50 บาทหญ้าอีหยังฮึนี่ฮึ
คันละ เป้งจ้าปัดมันเด้บ่ขาดง่ายเด้
หญ้าเพ็ง
เป้งมันเป็นเป้งแม่น
เป้งโอ้หญ้าเป้ง
หญ้าเป้งเป้งเป้งแต่เก่านะ
โอ้ ปัดในเรือนก็ได้ปัดน่ะลานเรือนก็ได้
ปัดใช้ก็ได้ปัดปูนปัดใช้ปัดได้เบิด
โอ้
แปลนเบิด
มันแข็งมันแข็งบ่คือหญ้าอีกแบบหนึ่ง
อันนี้มองได้มันถูก ปัดใช้กับแปลนหั่น
แม่นอยู่ปัดใส่แปลนนั่นแล้วว่า เออ
ปัดใช้กับแปลนหั่นจ้า
ครับ พู้นหอมแบงว่าซั่นถึงยาม
หอมหอมปลูกจ้าต้นนี้หอมแดงบ้านเฮา
ถึงฤดูกาลปลูกแล้วเนาะ
จ้า
เอาไปปลูก
เมื่อหัวลมออกกับปลูกและบางเดือน
แม่นแม่น
ปลูกสามกองนึงดอก
เกี่ยวข้าวออกแล้วก็ปลูกฟูอยู่ในห้วยในหยัง
แม่น ปลูกใส่ในกระถางก็ได้
น้ำลงก็เออ
กระถางดอกไม้เลี้ยงเฮาน่ะเอาดินใส่
โอ้แม่นเนาะ
ก็เอาเหน็บลงบาดมันยาวเนี่ยก็ลุกมาใส่ป่น
เออแม่นแล้วเนาะเออ
ใส่แจ่วใส่ลาบอุ้ยหอมห่วยๆ
แม่นโอ๊ย
จ้า
ของใหม่ๆเราปลูกเองกินเองบ่ต้องใส่สารเคมี
เนาะแม่นปลูกเองน่ะนะ แม่นบ่ต้องใส่สารอีหยังต่างๆ
เออไป ค่ะ
20 บาทนี่เทียมทุเรียน
20 บาทโอ้กล่องละ20 บาทโอ
จ้า
้
20 บาท
นี่บักพริกแนว
พริกก็20 บาทก็ปลูกเองบ่ได้ฉีดยาจักเทื่อน่ะ
กัดก็มีนะนี่ โอ
ลูก้ว่าคันฉีดยาเขาบ่กินน้ำเจ้าได้ลูกว่าก็บ่ได้ฉีดหยังเลย
ครับ เออเนาะ
ฝุ่นปุ๋ยก็บ่ได้ใส่มันก็เป็นน้ำดินอยู่ดอก
เออ ครับ
เป่าแล้วมันบ่เป็นหมา
เออ อันนี้ก็แนวปลูกแนวฝังแนวนี้เนาะ
จ้า
ในมัน
ในผัก
ครับ
สิมีในผักหอมในผักกาดใหญ่ชีหอมชีลาว
โอ้ครับๆโอ้โอ้ผักสลัดครับเออ
แต่ว่าสลัดบ่ได้หายเด้นี่ ในสลัดตีนคอด
โอ้ครับ
ตีนคอดนั่นเอาพันธุ์มันไว้นั่นนะเดี๋ยวว่าสั่งทั้งเน็ตทั้งไลน์มาแหละมา
ๆโอ้ โอ้ปลูกเองเก็บพันธุ์เองบ่นี่
จ้า
โอ้ยคือดีแท้แหม
บ่ ได้อันนี้ต้นนี้จังซื้อเขาเจ้านี่
โอ้
ต้นนี้เก็บพันธุ์เอง
โอ้ครับๆไปโอ้ขอบคุณหลายๆแหม
จ้า
มันนึ่งเอาแล้วบ่มันนึ่งนี่ มัน
ย่างเพิ่นบ่ทันได้เอา
โอ้ลบออกมาก่อนซั้น
ที่มึงแน่
มันบ่มีแนวใส่สิหนัก
10 บาท
10 บาทว่าซั้น
เอางานวันใด
มันเพิ่ม
วันใดคิดอยู่
ปลาเข็งน้อยเอาไปใส่เบ็ดนี่
ใส่ตุ่มก็ได้
ใส่
ฮะเออใส่ตุ้มบ่
มัน
โอ้
ตุ่มมันนั่นกบน่ะนะ
โอ้ครับๆๆทางพี่
บัวปลูกบัวปลูกเองเนาะ
อ่อมหวายว่าซั้น
ปลูกเองหน่อย
อ่อมหวายแกงหน่อไม้
หอมขนาดนี้บัวนั่น
ฮะ
เอามกหยังอัน
หมกไก่
โอ้มกไก่
หมกไก่ว่าซั้น
10 บาทเนาะมกหนึ่ง
10 บาท
ไก่10 บาทป่น10 บาทซุปหน่อไม้10 บาท
มีแต่แนว 10 เออ
ว่าอย่างละ10 บาทตัวนี้ โอ้ เห็ดบดว่าซั้น
บดเผ็ดอ่อน
โอ้เพิ่นปลูกใส่กระถางดีเว้ยผักขะแยงนี่ เออปลูกแนวนี้ก็ดีเนาะ เอาไปห้อยไว้ก็ไปตั้งใส่ก็ได้ เห็ดบด
บวบนั่นอยู่วะ
พูดก่อนนี่บ่เห็นหำมาพูดก่อน
แม่นครับ
เออ
ไป จานเว้นพุธเว้นพุธ
เออเพิ่นมาพุธเว้นพุธ
ใหญ่น่ะ200ครับ ไปลาบซอย
โอ้
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวมันตัวใหญ่โพด
200
ถ้าหลายคนแม่นอยู่สองคน
เออ
ปลาโจกใหญ่ครับ
ปลาโจก
จักอยู่
โอ้นี่เนาะตัวโจกน้อยก็ได้ เอาไปเฮ็ดหยังกินเอานี่ ปิ้งเนาะ
ปิ้งก็แซ่บ
ลาบก็ได้เนาะ
ลาบซอยก็ได้ครับ
โอ้
มันมาเถอะก่อนมันมีปลาเพียมันหยังพอ
เออนี่เด้ตัวบ่ใหญ่พอดีซ้ำผู้เดียวกินนี่นี่นี่พ่อ ปลาโจกอันเดียวกันตัวกับตัวน่ะ
คั่วเรียบร้อย
เอามันคั่วแล้วตัวนี้โอ้
ยกถุงนี่โลละ40
เออ
ปลาแล้ว60 บาทปลาซอยนี่รอบมันมัน แซ่บกูมูคือปลาซอยนี่ พวกปลาตะเพียนปลาหยังมันสิจืดตัวปลาซอยมันสิมัน เอาไป ทอดไปหยังมันสิมันกว่าหมู่
ปลากาแฟกิโลเนี่ยบ่ล่ะ
60 บาท
ปลาแพ60 บาทโลนึง
ยกถุง40ราคาสูง
โอ้
คั่วอย่างดี
อันนี้ที่ตัวนี้
ตัวนี้รอบก่อนเป็นปลาตะเพียนไปเก่ง มันสิบ่มันเท่าปลาสอยหรอกครับปลาสอยนี่แซ่บกว่าหมู่นาน
กินก็บ่ได้
แดง
เป็นพี่กบเฮา
แม่นบ่
กบหน้าตาฟางว่าซั่น ทีหลาเฮามาขึ้นนั่งอยู่ทางหลังแถมมื้อนี้บ่ได้อันนั้นขี้โปมเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่จ้ะเพิ่นไปตะการตัวมื้อนี้
โอ้
บ่ได้ไปนำ
มื้อนี้ตะการเออ มื้อวานว่าไปปทุมราชมื้อนี้ ไปตะการ
อันไปอันนั้นหน้าตาลไต่
โอ้มื้อวานที่อังคารเนาะ
ว่าจ้า
ที่ผมถามมื้อนั้นวันจันทร์เนาะเออ โอ้
กิโล13,000ฝนเทลงฮุบนำก็บ่ทันเพิ่นมื้อวาน
โอ้ฝนตก
นี่หน้าตาลฝน
โอ้ย ฝนตกเมื่อวานเนี่ย
เดี๋ยวไปปลูก
แต่ว่าออนซ่อนเห็นเพิ่นนับอยู่เพิ่นใช่โอ้ยบ่แม่น
อันคันว่าอยู่อัน
อันหัวหน้า
แม่นมื้อนั้น
ป๊าดคนก็มาหลายหลายก็อุ้ยยุ่ม
เอาเงินทำบ่ทัน
เออ อืม ตั้งแต่อิหยังเผือกมัน มันเผือกมันและเผือกซื่อๆนี่ล่ะ
ลองมาเรียนลอง
ยายเรากับดูไปเนาะ ไปตลาดได้กับพ่อกันอยู่ตลอด
แต่ว่าเสียไปของหมอลำสิ่งนะ
เออ
ของหมอลำสิ่ง
ใส่สองพ่วงแล้วมัดติดกันแล้วไปคล้องข้อหมอลำสิ่ง
ไปของ
เออ
ถุงละ20 บาท
ไปคล้องข้อห้างเครื่องให้เขาจมน้ำนะ อันนี้เบาๆบ่คล้องเนาะใบละร้อยบ่คล้องก็สิว่าเอ้ายังเอาหน่อไม้มาคล้องก็สิว่าแล้วเนาะ
ผู้หนึ่งเอาอันนี้ไปผู้หนึ่งก็ถือปน ผู้หนึ่งก็เอาปนไปของพอดีเลยครบ
เออ เอาข้าวเหนียวไปพร้อมบ่ไปคล้องข้อ ว้าวคือแล้วตอนนี้
นี่มากันเขาก็กิน
พุ่นน่ะบรรยากาศ ตลาดนัดวันพุธเฮามื้อนี้
แนวนี้บ่อันที่เขากินกับมันน่ะ
ตลาดนัดบ้านหนองผือ
ฮะ
ครับเฮ็ดไปสามถุงมันเบิดก่อนเมา
กำลังเนาะ
เอาเฮ็ด
แต่ให้มาค้ำป้อมก็บอกผมหม้อชีวิตมา
โอ้เพิ่นกำลังจัดชุดอยู่บ่ทันได้จัดชุด
เอ้มาคำ 10 บาทบ่
อันนั้น 10 บาท
จังนั้นเพิ่นก็จัดให้ชุดละ20 บาทว่าซั่น
เพิ่นเฮ็ดเป็นสูตรไปเรียบร้อย
เบิ่งกล้วยตานี
สองขวด
เออ
เฮ็ดไปสามชุดกับเบิดครับ
เอ้มีมะเขือคืนพอดีเนาะ
มะเขือคืนแล้วเพิ่นจัดให้
จัดให้เป็นสูตรเลยไปก็ตำ
บ่เฮ็ดไปแต่เมื่อคืน
มักสมอมะขามป้อมก็ถุงละ10 บาท
เอาเมียมานำ
เออ
บ่ได้มันบ่สด
อืม
<laughs> คือบ่เอาเมียไปเฮ็ดซอยคือหาเงินเป็นแท้แต่ผู้ชาย
มะขามป้อมหน่วยใหญ่
<laughs> ไว้บ่ว่าแต่เราดูคือหยังนี่ไปตลาดได้ก็พ้อแต่เราดูเด้อ
แม่นทางบ่เอาเมียมาซอยเนาะ
เออ เออ
ฮักแท้ฮักเมีย
<laughs>
เออ
นี่เขาข้านแล้วยายเฮ็ดอันนั้น
เขา
เออ
เว้าหลาย
บ่ค้านดอกก็บ่เอิ้นมานำเนาะ
เว้าหลายก็ผิดกัน
ย้านมาเห็นผู้สาวบ่
ฮ้วย <laughs> โอ้
เดี๋ยวมาเขือคืนเด้อ
จักบาท
แถมมะเขือคืน
ขามป้อมครับข้าบาทครับ
เออ
ตามสามเทื่ออยู่
โอ้เอามะขามป้อมใส่นำก็ได้
ครับมะขามป้อมกันเนี่ยมาโลดแล้ว
แม่นบ่
แม่นแก้ไอพร้อม้
โอ ยแม่นแล้วเนาะ
เออมะขามป้อมนี่สุดยอดเด้อนี่เด้อนี่
ตั้งแต่ตำมะกล้วยก็ไอเอามะขามป้อมไปแก้ไอเติม
เพราะว่าตั้งแต่เฮาบ่ตำเฮาก็กินได้ผู้เฒ่ามันก็แก้
แถมไปอีกหน่วยหนึ่งพุ่นน่ะเอาตืมแล้ววะ
บ่แถมสองอยู่
<laughs> โอ้พุ่นน่ะ
บายหน่อยบายจ้อยเป็นเนาะเจ้าเนาะจะไปสมเจ้าของเนาะ
ว้ายบ่ว่าแล้วเออ
แถมกันน้ำใจกัน
เออ
เออ
ใครก็บ่แถมไม่แถมน้อยก็ดี
หาเงินเป็นบ่เป็นหยัง
แม่น
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่าย่อง
ดอก เจ้าบ่ได้
ค่าย่อง
<laughs> ค่าย่องแถมอีกหน่วยหนึ่งเว้ย <laughs> เออ10 บาท10 บาทว่าซั่น
อันละ10ครับ
อันละ10เพิ่
ของวัดเศรษฐี
งมาใหม่ๆเลย อันนี้เราคือเฮ็ดเป็นจอกดีเนาะอันนี้เนาะ
แม่นี่ก็เป็นตาแซ่บ
ตะโก้ว่าซั่น10 บาท
มาละ10เด้อพี่น้องเห็นแล้วก็อยาก
เออ 10 บาทว่าซั่น
10 บาทพิทยางละ 10
ทุกวันพุธแล้วอยู่นี่แหละครับ10 บาทแล้ว
ไปยา
สามอย่างบาท
แม่นอยู่เฮาก็ว่าแต่สิบ่มีกิโลกิโปมมีอยู่เนาะ
ที่รอท่าน
เขาก็มีเทื่อเดียวนี่
ก็คือ
มีเจ้าเดียวบ่นี่
ปิ้งของมัน
บ่อันนั้นเขาก็มางวดแรกเลยนี่
โอ้ แม่นบ่
เอออึดขนาดอยู่ในตลาดนี่
โอ้ยผมไปตลาดอื่นก็หลาย
มันใกล้สิเบิดแล้วนะผมส่ง
มันสิเบิด
เขาเจ้าบ่ค่อยมา
เบิดฤดูกาลมาแล้ว
ยามเลย
มันมีหน่อยเนาะ
ว้าดพุ่นน่ะ
ขนาดมีหน่อยเด้
มา โตอ้วนๆใหญ่ๆไข่ๆเลย มื้อนี้ร้อยเท่าใดล่ะพ่อ
130
130คือเก่าเออ
ร้อยละ
มื้อนั้นถามอยู่หัวหน้าก็ 130แล้ว
130
ก็เพิ่นนี่ล่ะไปขายอยู่หัวหน้ามื้อนั้น มื้อนี้มานี่ก็130โอ้มันยังอันนั้นพอกินอยู่เพราะว่ามันสิเบิดฤดูเด้คันบ่กินตอนนี้ก็คือบ่ได้กินเด้ตอนนี้ เบิดแล้วฤดูกาลมัน ต่อไปก็สิเป็นไข่มดแดงเนาะ ตั้งนี้เวทีขายเพิ่นทั้งผลเพิ่นนับทั้งหลัง130ว่าซั่น100ต่อ130